สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกหรือหนึ่งหกหกนะคะ มาแบ่งปัน หนึ่งเซตจะมีหกกระถางนะคะ ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูแพ็คส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เนาะ ปกติไปรษณีย์ก็ไม่เกินสามวันนะคะ แต่บางพื้นที่ก็วันเดียวถึงเนาะ ปูลงคลิปวันที่ห้าธันวานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่หกธันวานะคะ วันนี้ปูมีทั้ง ไม้มีชื่อและลูกไม้นะคะ มาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะคะ ลูกไม้ก็หนึ่งเซตจะมีแปดกระถางนะคะ ราคาก็เท่ากันเลยนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงส์ดารุณนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ตัวหงส์ดารุณความสวยจะมาตอนเริ่มโตนะคะ หน้าเขาก็จะกัดสีออกมานะคะ ดูต้นแม่เขาได้เลยนะคะ หงส์ดารุณนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยแน่นอน มีสองต้นในกระถาง กระถางที่สองจะเป็น เพชรพญามังกรนะคะ นี่หน้าก็จะเริ่มมาเนาะ ปลูกขึ้นรูปต้นแม่ให้เนาะ ต้นแม่ที่สวนพึ่งฟื้นนะคะ นี่นะคะ เพชรพญามังกร กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเพิ่มทรัพย์นะคะ มีสามต้นในกระถางนะคะ เพิ่มทรัพย์ เพิ่มเงิน เพิ่มทองนะคะ เพิ่มทรัพย์นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปลายน้ำ ปลายน้ำนี่ก็มีหนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ล้นกระถางสี่เอาไปใส่กระถางใหญ่เป็นกอได้เลยนะคะ ปลายน้ำนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจังหวัดนราธิวาสมีสองต้นนะคะ สองต้นในกระถางก็ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยเหมือนกันนะคะ นราธิวาสนะคะ กระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยสักเซตสองเซตนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ เซตที่สองกระถางที่หนึ่งจะเป็นไข่มุกมันตรานะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ ด่างขาวด่างเหลืองแบบนี้นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้คนอาจจะยังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะชื่อแปลกๆหูอยู่เหมือนกันเนาะ ไข่มุกมันตรานะคะ แต่ชื่อเพาะนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองเนาะ มีสองต้นในกระถาง กระถางที่สองจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ณเมืองจันทร์ ไม้กัดสีนะคะ นี่สีสวยๆเลย กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นรวยไม่เลิกนะคะ รวยแล้วรวยอีกเนาะ นี่นะคะ รวยไม่เลิกนะคะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ มีติดบ้านไว้ กระถางที่สี่จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ นี่เดี๋ยวหน้าเขาก็จะเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆนะคะ สบายนางฟ้า ชอบแดดนะคะ ยิ่งได้แดดสีก็จะเริ่มกัดมาไวนะคะ สบายนางฟ้า กระถางที่ห้าจะเป็นพรกนกนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ พรกนกนะคะ นี่นะคะ พรกนกกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นง้าวกวนอู มีสองต้นในกระถางสามารถปลูกเป็นฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้นะคะ จะสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ง้าวกวนอู เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง สามารถส่งพร้อมกับเซตที่สั่งซื้อไปแล้วได้นะคะ เซตหนึ่งหกห้าเนาะ สำหรับใครที่สั่งซื้อไปแล้วแต่อยากได้อีกนะคะ ปูก็ส่งให้พร้อมกันเลยเนาะ เซตที่สามนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็นทับทิมทองนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ทับทิมทองนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพรกนกนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ ด่างสวยมาแล้วนะคะ พรกนกนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทพดารานะคะ เป็นบอนกาบนะคะ เทพดารานะคะ นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ กระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะ อันนี้เป็นใบ ล่าสุดเนาะ อันนี้ใบก่อนหน้านั้น ก็คือแม่เขามีผ่าจากแม่ด่างนะคะ มี มีความด่างอยู่แล้วเนาะ เขาอาจจะสลับใบกันด่างนะคะ นี่นะคะ นี่ณเมืองนนแผงนะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นประจวบนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ จังหวัดประจวบนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ กระถางที่หกจะเป็นเพชรบุรี เพชรบุรีมีสามต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้ก็ลงกระถางใหญ่ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย นี่นะคะ เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ หน้าเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีชมพูนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอลงกระถางดินเผาได้เลยนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง กระถางที่สามจะเป็นชายชนนะคะ ใบนี้ มีตำหนิเนาะหนอนแท้แต่ไม่มีผลนะคะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะ แต่ป้ายอย่างนี้เลยดูหลอดใหม่นะคะ ป้ายสวยมาแล้วนะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดตรัง มีสองต้นในกระถางนะคะ จังหวัดตรัง เดี๋ยวนี้ปูจะปลูกตับจังหวัดแบบสองต้นสองต้นไปเลยนะคะทำเป็นฟอร์มกอเนาะกระถางที่ห้าจะเป็นหนองบัวลำพูนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ หนองบัวลำพูกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นเพชรพญามังกรนะคะเริ่มโตเดี๋ยวหน้าเขาก็ออกนะคะ นี่นะคะดูต้นแม่ได้เลยสวย แล้วก็ใบจะใหญ่นะคะนี่เพชรพญามังกรเซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปนะคะเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็น หนุมานเผาลงกานะคะจะเป็นต้นอาจารย์เสริมเนาะล้นกระถางสี่แล้วนะคะใครไวใครได้นะคะเซตนี้คุ้มมากนะคะนี่ ดูต้นแม่ได้เลยตัวนี้ชอบแดดยิ่งได้แดดสีก็จะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ใบใหญ่เหมือนกันนะคะที่เห็นในรูปคือต้นเดียวนะคะเป็นต้นแม่ต้นเดียวที่ในอยู่ในกระถางแปดเนาะ นี่นะคะ ใบเขาจะใหญ่ฟอร์มเขาจะใบเยอะนะคะ หนุมานเผาลงกานะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหนุมานหักด่านมีสองต้นในกระถางนะคะหน้าเริ่มมาแล้วนะคะ หนุมานหักด่านนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นง้าวกวนอูมีสองต้นในกระถางนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะง้าวกวนอู กระถางที่ห้าจะเป็นปวงชนแผงนะคะตัวนี้ก็ปลูกเป็นฟอร์มกอสีก็จะ ออกแดงล้วนนะคะแล้วก็เป็นกอสวยๆเลยนะคะกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็น เมืองนครพนมนะคะตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ เมืองนครพนมกระถางที่หกเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปนะคะเซตที่หกกระถางที่หนึ่งจะเป็นเพชรพญามังกรนี่หน้ามาแล้วนะคะกัดหน้าสวยแล้ว ไซส์นี้สามารถอัพขึ้นกระถางหกกระถางแปดตั้งแม่ได้เลยนะคะเพชรพญามังกรนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเทพดารานะคะเทพดารายิ่งโตยิ่งสวยนะคะบอนกาบนะคะสีหวานๆชมพูนะคะจะ ต้นแม่ที่ขึ้นให้ดูก็คือสีชมพูจะเข้มกว่านี้อยู่นะคะนี่ เทพดารากระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์ไม้กัดสีเนาะนี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดขอนแก่นไซส์นี้ล้นกระถางสี่แล้วนะคะสามารถอัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลยเนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬสามารถปลูก เป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะตัวนี้ โตขึ้นไปใบเขาจะใหญ่อยู่นะคะนี่ บึงกาฬนะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่หกจะเป็นวาสนาดีนะคะ ชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะคะมีติดบ้านไว้เนาะวาสนาดีนะคะไม้สี หวานๆแบบนี้นะคะกระถางที่หก เซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปนะคะเซตที่เจ็ดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพพนมนะคะ ตัวนี้ความสวยมาตอนโตเต็มที่นะคะจะออกเป็นป้ายชมพูเนาะต้นแม่เขานะคะนี่ เทพพนมนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นสีคุณปลื้มนะคะสีคุณปลื้ม ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะไม้ตัวนี้ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหนุมานเชิญธงมีสามต้นในกระถางนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย ตัวหนุมานพวกนี้เลี้ยงนอกตู้สวยมากนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ ยิ่งเชิญธงจะเป็นไม้ทรงสูงนะคะตัวนี้นี่นะคะสามต้นในกระถาง กระถางที่สี่จะเป็นง้าวกวนอูมีสองต้นในกระถางนะคะง้าวกวนอู ฟอร์มกอจะสวยมากเลยนะคะ กระถางที่ห้าจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง นี่นะคะใบกลมเข้มๆแบบนี้นะคะกระถางที่ห้า กระถางที่หกจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะตัวนี้ไม่แทบจะไม่ได้เอามาแบ่งกันเลยเนาะเอามาแบ่งทีก็ไซส์นี้สามารถอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะเป็นไม้ใบใหญ่อีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้สองใบหนึ่งหลอดนะคะก็ล้นกระถางสี่แล้วนะคะแม่ฮ่องสอนนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปนะคะเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหงส์ดารุณมีสองต้นในกระถางนะคะคุ้มๆเลยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้น่าจะเริ่มกัดสีมาเรื่อยๆตอนโตขึ้นนะคะหงส์ดารุณ กระถางที่สองจะเป็นชมโอ้ยเพชรภูพานบอนเก่านะคะมีสองต้นในกระถาง ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้ สองต้นในกระถางเพชรภูพาน กระถางที่สามจะเป็นณเมืองนนแผงมีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยใบใหม่ของทั้งคู่เลย ด่างสวยนะคะณเมืองนนแผง กระถางที่สี่จะเป็นสาวารินมีสองต้นเหมือนกันนะคะเซตนี้คุ้มมากเลย สาวารินสองต้นในกระถางนะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้าก็ สองต้นในกระถางนะคะง้าวกวนอู แค่ห้ากระถางนี่ก็สิบต้นแล้วนะคะ กระถางที่ห้าง้าวกวนอูสองต้นในกระถาง กระถางที่หกตัวนี้จะเป็นแม่ฮ่องสอนนะคะเนี่ย ล้นแบบล้นมากเลยนะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้า สิบ สิบเอ็ดจะเป็นเซตลูกไม้นะคะวันนี้จะมีทั้งลูกไม้ชิ้นผ่าและลูกไม้เมล็ดนะคะลูกไม้เมล็ดจะมีสองกระถาง ในในแต่ละเซตจะมีลูกไม้เมล็ดให้เซตละสองกระถางทั้งสามเซตเลยนะคะ หนึ่งเซตจะมีแปดกระถางเนาะเรามาดูเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งนะคะนี่ มองก็คือจะเหมือน เกาะเกร็ดนะคะนี่ด่างแบบนี้เลยกระถางที่หนึ่งเป็นชิ้นผ่านะคะชิ้นผ่ามีหกกระถางเนาะ กระถางที่สองเปรอะเปรอะมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะไซส์นี้ up size ขึ้นกระถางหกได้เลย กระถางที่สี่เอาเซตเก้านี่จะมีจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งใหม่กระถางที่สี่นี่นะคะ ใบกลม กระถางที่ห้าก็ออกกลมๆหวานๆเหมือนกันนะคะแต่ไม่กลมบล็อกเท่าไหร่เนาะ เซตที่เก้านี้จะมีลูกไม้เมล็ดสามกระถางเนาะกระถางที่หกนี้แม่จะเป็นเทพสายรุ้งพ่อจะเป็นเทราปตีนะคะจะเป็นบอนกาบนะคะ กระถางที่หก ปูจะให้ไปชื่อทุกอันนะคะกระถางที่เจ็ดแม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นลูกไม้แดงมีสามต้นเลยนะคะ สามต้นเลยเอาไปเปลี่ยนดินอัพกระถางนะคะ กระถางที่แปดนะคะแม่จะเป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารามีสามต้นเหมือนกันนะคะคุ้มๆเลยลูกไม้เมล็ด ไม่แน่ใจว่าหัวจะ นิ้วโป้งไหมนะคะนี่แต่มันนานแล้วปูไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ พอดีจะรื้อตู้ไปเจอนะคะเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปนะคะเซตที่สิบ กระถางที่หนึ่งนะคะนี่ ส่วนมากลูกไม้ชิ้นผ่าหน้าตาเขาก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะไม่เหมือนลูกไม้เมล็ดเนาะ เซตกระถางที่สองนะคะนี่เปลือกออกชมพูแบบนี้ กระถางที่สามก็จะออกเป็นแบบ ชมพูเข้มๆเกือบแดงนะคะนี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่นี่มีสองต้นนะคะมีใบกลมกับด่างนะคะ นี่กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า น่าจะไม่ทรงสูงนะคะตัวนี้ กระถางที่หกนะคะ คล้ายอสงไขยนะคะสีแต่ว่าใบไม่ใช่เนาะใบจะเป็นแบบคนละแบบกับอสงไขยนะคะ กระถางที่หก แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นพันดาวนะคะกระถาง กระถางที่เจ็ดนะคะตัวนี้กระถางที่เจ็ด กระถางที่แปดมีหนึ่งสองสามต้นนะคะตัวนี้แม่จะเป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะตัวเดียวกับตะกี้แต่อันนี้มีสองสีนะคะ สามต้นเลยนะคะเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองชมพูเปรอะเปรอะ กระถางที่สามนะคะ จะออกกลมๆคล้ายๆเจ้าปอกแก้วนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่นะคะ ก็เกือบกลมเหมือนกันแดงๆ กระถางที่ห้าจะเป็นด่างนะคะ ด่างคล้ายเกาะเกร็ด กระถางที่หกจะมีสองต้นนะคะ น่าจะด่างหนึ่งแดงหนึ่ง นี่นะคะ กระถางที่หก กระถางที่เจ็ดแม่จะเป็นอุ้มทอง พ่อจะเป็นเทราปตีนะคะ สีเข้มๆดุๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระถางที่เจ็ด กระถางที่แปดจะแม่จะเป็นธาตุบางแก้ว พ่อจะเป็นศิลาหุ้มทอง มีสามต้นเลยนะคะ หน้านี้ได้ทั้ง หน้านี้จะได้ศิลาหุ้มทองนะคะเนี่ย แต่แม่เป็นธาตุนะ พ่อเป็นศิลามีสามต้นเลยนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอหรือจะแยกกระถางได้เลยนะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ เซตที่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ ทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด สิบเอ็ด เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ